งหน้าผู้อ่อนคันค่าแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก เด้ ใจ พังพัง สามสองหนึ่งบาท มาจังใดเนาะบัดเนาะ หอดบุญเดือนหกยามฝนตกพำพืชน้องได้ยืนสะอื้นจนใจเจือนหนาวคักเทโน บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะระรอรอรอเดี๋ยวเบิ่งคนห้องเสียงจั่วจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนของงานแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้า มันเสือบ่ได้สาดผู้สายอ้อยคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งหามาเว้าสัญญาให้เฮาคืนนาง คุณพี่ติ๊กจ้า เสียงดังต่ำดังต่ำดังตั้มคารวะดังต่ำอิมารุ่มบุมบามคนวิ่งสนานเสียงดังตั้มอิมารุ่มบุมบามคนวิ่งสนานพุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่านก็เลยยานสันสายคือจังอายจุดใจตั้มใจเจ็บคักหลายนอนละคักคักหลายปีซ้ายลืมน้องเพื่อของน้องนกลงของเพิ่นของพ่อกระเทินเยาเบาให้นางสาวห่วงหา เห็นบังไฟแสงตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปนำลมละละลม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 ที่ป่าดังมาทงทงละละลอยลอยไปตกวางใจให้อายลุกลมสั่งหลายเที่ยวเว้าเที่ยวจมหลงคาลม บ่สมคำจะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สาวยโสยืนโหยืนห้อง เห็นพี่น้องเสิงกับก้อนเดิน ใจสะเทือนบ่มีหมองมวน ลมทวนทวนได้ใจนา ฮักห่างๆและอยู่กลางสวนแท้ บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเข้ามันหวดใจเหงาหักเข้ามันปวดให้สายน้ำทวนไหลเลื่อนไหลลงไหลยาวๆลงใส่ของน้อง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 จะลงห้องแม่นส่งเสียงอยากลองเสียงหัวใจเบิ่งนอกผูกสายต่อบั้งไฟแสนจุดให้ไปหยุดไว้ใจของอาทำหัวใจชายให้มันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ ปลาใกล้หมดแล้วนะจ๊ะตอนนี้ โชคดีวันนี้ฝนไม่ตกนะน้องโนตนะปักตะไคร้แล้วใช่ไหม ทางนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆบ้านด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่ติ๊กจ้านะคะ กินข้าวเสร็จหรือยังเนาะจะไปทำงานด้วยค่ะ เราลาอยู่ลาเลิกงานหรือยังลาลาเอ้ย ตั้งแต่เรียกลามาหน่อย ถึงบ้านหรือยังขับรถ ใจผู้สาวอำเภอนั่งรอ สิเทน้องให้บอกเลย ไม่ได้ร้องนานนะคะ ไม่ได้ร้องเพลงมาโดด เนี่ย กินพึ่งเซไม่เคยร้องนะคะเนี่ยเพิ่งร้อง ต้องไปจำเนื้อให้มันได้ใช่ไหมคะ จักรยานสีแดงขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เลสนะคะ สวัสดีครับพี่ติ๊กน้องโน้ตน้องบิ๊กโบนะคะ นี่ขนาดครั้งแรกนะ ดำน้ำเดี๋ยวจะไปฝึกร้องก่อนแต่พี่ติ๊กกับน้องเอร้องนะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ ปลาใกล้หมดแล้วปลาใกล้หมดแล้ว อยากฟังเพลงอะไรขอมาได้นะคะ ฝนไปแล้วฝนไม่มา สวยขยี้ใจ เห็นนางเอก เพลงนี้แล้วเนาะ สวยขยี้จริงๆใช่ไหมน้องแตนให้น้องแตนไม่อยู่ใน เอ็ม วี กับเขาล่ะ เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เดี๋ยวขอขอดาวน์โหลดก่อนนะคะพี่ติ๊ก เพลงขยี้ใจยังไม่มีในนั่นนะคะ จักรยานสีม่วงเขียวนะ เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่ วันนี้ร้องไม่ได้ คอยทางที่นางรองอ้ายพี่วิราชสวัสดีค่ะ เต้นไม่เป็น มาถึงก็คอยทางที่นางรองเลยนะคะสบายดีสบายดีบอ เต้นไม่เป็นอายเขา อีเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เห็นแต่เด็กน้อยเขาร้องนะ สวัสดีลุงวิราชด้วยนะคะสบายดีนะคะ สบายดีครับเปิดมา ลุงวิราชขอคอยทางที่นางรองมาอีกนะคะ แสดงว่า มักผู้สาว